ก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติที่เขาสังเกตเห็นว่าคนใกล้ตัวของเขาน่ะเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้มาสัมผัสประเทศไทย ก็ไม่รู้ว่ามาเจออะไรบ้างในไทย แต่พอกลับไปอีกทีนึงเนี่ยเปลี่ยนไปจนคนรอบข้างนี่เขาก็สงสัยมาก บางคนนี่ไปแค่ 2-3 เดือน กลับมาอีกทีพร้อมบุคลิกใหม่ทัศนคติที่เปลี่ยนไปแบบน่าทึ่ง เป็นชาวอเมริกาครับ เขาบอกว่าแฟนเก่าผมน่ะชื่อแดนนี่ อ๋อเขาน่าจะเป็นแนวคู่เกย์อะไรแบบนี้ เขาเคยทำงานเป็นพนักงานไอทีในนิวยอร์ก เครียดง่าย ขี้หงุดหงิด แล้วก็เวลาพักน่ะก็ต้องเล่นมือถืออย่างเดียวเท่านั้น เขาได้งานที่บริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆในเชียงใหม่ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ไทยปีหนึ่ง เราก็ร่ำลากันด้วยความอาลัยอาวรณ์นะ เพราะว่าจะไม่ได้เจอกันตั้งปีหนึ่ง พอเขาไปอยู่ไทยกลับมาอีกทีหนึ่งน่ะ เขาดูไม่ใช่แดนนี่คนเดิมอีกต่อไป ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเปลี่ยนเขาได้ยังไง แต่เขาน่ะกลายเป็นคนที่นั่งเฉยๆได้เป็นชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องแตะมือถือเลย เขาก็นั่งเฉยๆของเขามองนั่นมองนี่ นั่งเงียบๆกินกาแฟ ดูนกดูปลา แล้วก็มีคำติดปากแบบว่า สงบดี สิ่งนี้ทำให้ผมกลัวมากในช่วงแรกๆ แดนนี่เป็นอะไรไป ก็คงเหมือนกับว่าแดนนี่โดนผีไทยสิงมาหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้เขาเล่าต่อว่าหลังจากนั้นแดนนี่ก็เริ่มทำอาหารกินเอง พูดน้อยลงฟังมากขึ้น แล้วก็ชวนผมไปวัดด้วย เป็นวัดในนิวยอร์กมั้ง ซึ่งตอนก่อนหน้านี้น่ะเขาน่ะเกลียดศาสนาทุกแบบ ผมถามเขาว่าเมืองไทยทำอะไรกับเธอเหรอ เขาก็หัวเราะแล้วบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แค่ทำให้ผมใจเย็นขึ้น ทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเขาน่ะคือหนึ่งคนที่ใจเย็นที่สุดที่ผมรู้จักเลย ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยใช้เวทมนต์อะไรกับเขานะ แต่ผมก็อยากจะลองไปสัมผัสดูบ้างเหมือนกัน คนต่อมานี่เป็นชาวสเปน เขาบอกว่าน้องสาวของฉันนะเคยเป็นสาวปาร์ตี้สุดโต่งเลยอยู่บาร์เซโลนา เที่ยวทุกคืน ทำงานอีเวนต์กลางคืน มีเพื่อนเป็นดีเจนี่เต็มไปหมดเลย แล้วเธอก็เบื่องาน เบื่อคนเบื่อเมือง อยู่ดีๆ วันหนึ่งเธอก็บอกว่าเธอน่ะได้งานเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่เกาะเต่าในประเทศไทย ฉันคิดว่าเธอน่ะจะยิ่งหนักกว่าเดิม เพราะว่ารีสอร์ทก็คงจะปาร์ตี้เยอะ ยิ่งในไทยนี่ฉันได้ข่าวมาไม่ธรรมดาเลย แต่ผิดคาดมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ผ่านไป 8 เดือน เธอโทรมาหาฉันตอนกลางวัน แล้วก็จะคุยเรื่องปลูกต้นอะไรดีในบ้าน กับแมวของเพื่อนบ้านที่มานั่งเฝ้าหน้าห้องทุกวัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอไม่เคยคุยกับฉันเรื่องแนวนี้มาก่อน เธอเล่าให้ฟังว่าเธอได้เรียนรู้เรื่องความสงบจากการอยู่กับธรรมชาติ คนไทยไม่เคยเร่งอะไรเธอเลยนะ ไม่จับผิด แล้วก็ไม่ตัดสินเธอจากรูปลักษณ์หรือว่าประวัติชีวิตด้วย เธอก็เลยเริ่มมองชีวิตช้าลง กินข้าวตรงเวลา กินกับคนไทยนี่แหละ ไม่แต่งหน้าจัดเหมือนแต่ก่อน แล้วก็เริ่มบอกตัวเองว่าพอใจในสิ่งนี้ ฉันช็อกแล้วช็อกอีกไม่อยากจะเชื่อว่าคนแบบเธอน่ะจะพูดคำนี้ แต่เมื่อได้ฟังเสียงเธอทางโทรศัพท์ เสียงเธอมันนิ่งและสบายมากจนฉันเองก็ยังอิจฉา แต่อีกใจหนึ่งฉันก็คิดว่าเธออยู่ไทยนะคงจะปาร์ตี้ทุกวันจนเสียงมันกลายเป็นแบบนี้เอง ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหน คนต่อมาเป็นชาวเยอรมนี เขาบอกว่าพี่ชายของผมน่ะเคยเป็นคนที่พูดคำว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกตลอดเวลา เขาทำงานด้านการเงินในแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็คิดว่าความสำเร็จมันต้องมาด้วยการแข่งขันเท่านั้น ความเครียดและการชนะคนอื่นนี่แหละคือความสำเร็จ แต่หลังจากที่ได้โอกาสย้ายไปเป็นที่ปรึกษาในธุรกิจในกรุงเทพเนี่ย เขากลับมาพร้อมกับแนวคิดใหม่ว่าบางทีชีวิตที่ง่ายกว่าก็อาจจะมีคุณค่ามากกว่า เขาเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนก็คือการเห็นคนที่ทำงานในร้านอาหารเล็กๆในประเทศไทย แล้วแต่ละคนนะดูจะมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไล่ล่าอะไรทั้งนั้น เขาเริ่มเชื่อว่าเป้าหมายชีวิตมันไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่โต เขาไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสกับทุกอย่างในชีวิตอีกต่อไป แล้วเริ่มพูดคำว่าใจเย็นๆ ตอนนี้พี่ผมก็กลับมาเยอรมันแล้ว แต่ว่าเขาน่ะกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีสวนผักเล็กๆข้างบ้าน ทำโยคะทุกเช้า แล้วก็พูดภาษาไทยได้ในระดับที่สั่งอาหารได้คล่องด้วย ผมไม่รู้ว่าประเทศไทยเปลี่ยนเขาหรือว่าเขาเปลี่ยนเอง แต่ผมรู้ว่าเขาน่ะกลายเป็นพี่ชายที่ผมชอบคุยด้วยมากกว่าในสมัยก่อนเยอะเลย ทีนี้มาทางฝั่งเอเชียบ้าง คนนี้เขาเป็นชาวญี่ปุ่นครับ เขาบอกว่าเพื่อนสนิทของฉันน่ะย้ายไปทำงานเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นในกรุงเทพ ตอนแรกฉันก็เป็นห่วงมากเลย เพราะว่าเขาน่ะเป็นคนซีเรียสทำอะไรตามเวลาเป๊ะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆด้วย ใครเตือนก็ไม่ฟัง ประมาณว่าเป็นคนหัวแข็ง แต่หลังจากที่ไปอยู่ประเทศไทยแค่ 6 เดือนน่ะ เขาเริ่มส่งรูปมะม่วง ข้าวเหนียว ภาพแมวจรจัดที่เขาเก็บมาเลี้ยง เขาบอกว่าคนไทยทำให้เขาเข้าใจว่าการไม่สมบูรณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแย่นะ และบางทีการยอมปล่อยผ่านบางอย่างมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่ในสายตาของฉันนะฉันรู้สึกว่าเธอสมบูรณ์แบบแล้วนะ เพียงแค่เธอยังไม่รู้ตัวหลังจากที่อยู่ที่นั่น เขาบอกว่าในญี่ปุ่น เขารู้สึกเหมือนกับว่าต้องแข่งกับเวลาแล้วก็ความคาดหวังตลอดเวลาทำให้เขากลายเป็นคนอย่างนั้น แต่พอมาอยู่ไทยเริ่มยิ้มง่ายขึ้นฟังมากขึ้น มีความสุขกับเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันแทบจะทุกเรื่องเลย ทีนี้มาจากทางจีน เขาบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันย้ายไปทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมที่ภูเก็ต ตอนแรกครอบครัวของเรากังวลกันมาก เพราะว่าเขาเป็นคนจริงจังเงียบ แล้วมักจะบ่นว่าคนไม่รู้จักวินัย คือเขาชอบว่าคนอื่นแบบนี้เสมอ พวกเราก็กลัวว่าเขาน่าจะไปมีเรื่องกับคนที่นั่น แต่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นคนที่หัวเราะง่ายมาก บอกว่าชีวิตที่ดีไม่ต้องอยู่ในระบบตลอดเวลา เขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนคนไทยน่ะสอนให้เขารู้จักการยอมรับและการให้อภัยบ่อยมาก แม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดเล็กๆ จนเขาน่ะเริ่มชินแล้ว ตอนนี้เขาก็พูดภาษาไทยได้พอสมควร แล้วก็ชอบใช้คำว่าไม่เป็นไร จนคนในครอบครัวเขาก็แซวว่า นี่กลายเป็นคนไทยไปแล้วใช่ไหม ต่อมาเป็นของชาวเกาหลีครับเกาหลีใต้ เขาบอกว่าน้องชายฉันเคยทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพที่โซล เครียดหนักทำงานเกิน 12 ชั่วโมงต่อวัน จนร่างกายนี่เริ่มจะแย่แล้วก็คือต้องการเงินอยากจะรวย เขาตัดสินใจย้ายไปทำงานด้านการตลาดกับบริษัทเล็กๆในเชียงราย เพราะว่าที่นั่นให้เงินดีมาก แต่หลังจากนั้นแค่ไม่กี่เดือน เขากลับมาบ้านพร้อมน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าหน้าตาสดใส เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้ว่าการพักผ่อนเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรู้สึกผิดเลย เขาไม่เคยพักผ่อนได้มากขนาดนี้มาก่อน และเขาก็เตือนพวกเราว่าพวกเราน่ะทำอะไรเร็วเกินไป ต้องกินให้ช้าลง เดินช้าลง และพูดบ่อยๆว่าค่อยๆ ซึ่งมันแตกต่างจากน้องชายที่ฉันเคยรู้จักโดยสิ้นเชิง จากที่สังเกตมาโดยรวมนะ ชาวต่างชาติที่เขามาประเทศไทยแล้วเขาเปลี่ยนไปเนี่ยส่วนมากจะได้เรียนวิชาความใจเย็นไป บางทีเราอาจจะคิดว่าเราใจร้อนอยู่ แต่ว่าในสายตาของชาวต่างชาติเขามองว่าเราน่ะใจเย็นแล้ว เหมือนกับว่ามิติของเวลามาต่างกันเลย ทีนี้พอเขามาทำงานในประเทศไทยก็เจอเพื่อนร่วมงานคนไทย เจอสภาพแวดล้อมแบบไทยๆ เขาก็คงจะเริ่มคิดแล้วว่าบางทีความสุขมันก็สำคัญนะ ชีวิตเวลาคนเรามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เคยมีชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เขามาไทยเขาก็บอกว่า จะเลือกมีความสุขตอนแก่หรือว่าจะมีความสุขตอนนี้เลย ถ้าอยากจะมีความสุขตอนแก่ คุณก็ใช้ชีวิตแบบเดิมนั่นแหละอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ถ้าอยากจะมีความสุขตอนนี้เลยมาที่ประเทศไทย ส่วนตอนแก่นี่จะสุขหรือทุกข์มันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ